สวัสดีครับคุณณภาพรแล้วก็คุณพัชระแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์ อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้านะครับเริ่มจากเราไปดู อุณหภูมิต่ำสุดที่วัดค่าได้เช้าวันนี้นะครับที่จังหวัดเลยวัดได้สิบแปด เอ้ยโทษนะครับ สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสสกลนครวัดได้ สิบสี่จุดสอง องศาขอนแก่นวัดได้ สิบสี่จุดแปด องศาอุบลราชธานีวัดได้ สิบแปดจุดหนึ่ง องศาแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับวัดได้ สิบแปดจุดสี่ องศา ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่ผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะครับ สำหรับในเรื่องของพายุไต้ฝุ่นโคโตะนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ประมาณในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ก็จะส่งผลทำให้พายุนี้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับส่วนพายุอีกลูกหนึ่งนะครับก็คือพายุไซโคลนซินยานก็ได้เคลื่อนห่างออกไปแล้วก็ปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตราแล้วก็ประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศานะครับกับมีลมแรงสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดภูนะครับก็คาดว่าจะอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงแล้วก็อยากจะให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ